สวัสดีค่ะ คุณออมพมเสริฐนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ในหัวข้อเรื่องอะไร ในหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ โดยแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะจากคราวที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเป็นการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนและก็สี่เหลี่ยมรูปว่าวไปแล้วนะคะ โดยใช้เส้นทแยงมุมนะคะ แต่วันนี้เราจะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม เดี๋ยวนักเรียนมาดูกันนะคะว่าเป็นสี่เหลี่ยมอะไร แต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนเรื่องการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมก่อน เพราะว่าเราใช้การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมโดยแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ การหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ เราจะหาอย่างไรนักเรียนลองสังเกตรูปนะคะ รูปนี้จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ รู้สึกจะเป็นมุมฉากนะคะเพราะว่ามีมุมฉากตรงนี้นะคะ มีด้านแต่ละด้านยาวเท่าไหร่นะคะ นักเรียนดูนะคะ ด้านแรกยาว8เซนติเมตรนะคะ ด้านที่2ยาว6เซนติเมตร ด้านที่3ยาว10เซนติเมตรนะคะ จากการสังเกตด้านแต่ละด้านนี้นะคะ นักเรียนสามารถหาพื้นที่ได้โดยใช้สูตรนะคะ สูตรในการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ นักเรียนจะมีอยู่ว่านะคะ เศษ1/2นะคะ คูณความสูงคูณความยาวของฐานนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ จากสูตรตรงนี้เราก็เอาความสูงตรงนี้นะคะ ในรูปนี้นะคะ ครูกำหนดให้ด้าน6เซนติเมตรเป็นความสูงพอรากลงมาตั้งฉากเห็นไหมคะ แล้วก็ให้ฐานคือยาว8เซนติเมตรนะคะ ส่วน10ตรงนี้ไม่เกี่ยวข้องนะคะ เราจะใช้แค่ความสูงกับฐานนั่นเองนะคะ มาเกี่ยวข้องในการหาพื้นที่นะคะ พอเราได้แล้วเราก็เอามาแทนค่านะคะ แทนค่าก็จะได้เศษ1/2ความสูงเราคือ6เซนติเมตรใช่ไหมคะ แล้วก็ฐานยาว8เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วนะคะครูจะคิดการคำนวณตรงนี้นะคะ โดยใช้การตัดทอน การตัดทอนก็หมายถึงว่าการหาจำนวนนับอะไรก็แล้วแต่มาหารทั้งเศษทั้งส่วนให้ลงตัวนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะการตัดทอนหรือการทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ก็คือการทำให้เศษส่วนนั้นนะคะ มีค่าน้อยลงนะคะ ทั้งตัวเศษและก็ตัวส่วนนะคะ แต่โดยค่าของมันเองนั้นนะคะ ยังมีจำนวนเท่าเดิมนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะเรามาดูซิครูจะใช้แม่อะไรตัดทอนดี คือเอามาหารทั้งเศษและส่วน ครูจะตัด2กับ6นะคะ ดังนั้นครูก็จะเอาแม่2ตัดนะคะ2 2ตัด2นะคะ ได้เท่าไหร่เราก็ท่องสกูลเลย2 1 2นะคะ แล้ว6ล่ะคะ2อะไรได้6 2 1 2 2 2 4 2 3 6นะคะ ก็ตัดแล้วได้3นะคะ เสร็จแล้วที่เหลือนะคะ ก็เหลือ1ข้างบน เหลือ3เหลือ8แล้วก็จับ1คูณ3ได้3 3คูณ8ได้ 24 นะคะข้างล่างเหลือ1นะคะ1หาร24ก็ได้24ดังนั้นนะคะรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะทั้งหมดเนี้ยจะมีพื้นที่ทั้งหมด24 ตารางเซนติเมตรนะคะเราจึงสรุปสูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมได้ว่า เท่ากับเศษ1/2นะคะคูณความสูงและคูณความยาวของฐานนั่นเองนะคะต่อไปนะคะเราจะใช้การหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมตัวนี้นะคะไปหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนะคะนักเรียนลองมาสังเกตนะคะพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมที่ครูจะนำเสนอนี้นะคะเป็นสี่เหลี่ยมอะไรนะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะสี่เหลี่ยมนี้คือสี่เหลี่ยมกขคงนะคะสี่เหลี่ยมกขคงนะคะเสร็จแล้วนะคะครูจะมีเส้นทแยงมุมนะคะลากจากกอไก่ไปหาคอควายนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะมันก็จะแบ่งรูปสี่เหลี่ยมกขคงตัวนี้นะคะเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปนะคะเรามาดูรูปบนก่อนนะคะรูปบนคือก ง ค หรือก ค งก็ได้นะคะไม่ผิดนะคะอีกรูปหนึ่งคือรูปล่างรูปล่างก็คือก ข ค นะคะหรือข หรือค ขกก็ได้ไม่ผิดนะคะอักษร3ตัวนะคะ ดังนั้นนะคะพื้นที่ของสี่เหลี่ยมกขคงนะคะกขคงนะคะอาจหาได้จากนะคะพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะก คงข้างบนนี้นะคะซึ่งมีนะคะ งอสอนะคะซึ่งมีงอสอ ซึ่งมีงอสอเป็นอ๋อขอโทษนะคะนักเรียนซึ่งมีกคนะคะเป็นฐานนะคะเอาทีละตัวนะคะเสร็จแล้วก็มีงอสอตัวนี้เป็นส่วนสูงนั่นเองนะคะ รวมกับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมด้านล่างนะคะสามเหลี่ยมด้านล่างคือกขคนะคะแล้วก็มี ฐานตัวเดียวกันคือกอะไรคะกคนะคะแต่ส่วนสูงก็คือขออะไรคะลูกขอวนะคะหรือวขอนั่นเองนะคะ นี่นะคะคือส่วนสูงนะคะอันนี้คือลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมที่เราแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปนะคะต่อไปเราจะดูในการคิดคำนวณบ้างว่าเราจะทำยังไงนะคะในการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้นะคะเรามาดูตัวอย่างนะคะ เรามาดูเขาบอกว่าให้นักเรียนหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยม ABCD นะคะซึ่งมี DB นะคะเท่ากับ6เซนติเมตร DB คืออะไรนักเรียนมาดูสังเกตรูปนะคะ สี่เหลี่ยม A B C D นะคะมี DB DB ก็คือเส้นอะไรคะนักเรียนเส้นทแยงมุมนั่นเองนะคะเส้นทแยงมุมนะคะตัดมาลากมานะคะแล้วมันก็จะแบ่งรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้นะคะเป็นสามเหลี่ยมสองรูปนะคะรูปบนกับรูปล่างนะคะ เรามาดูวิธีการทำเผื่อนักเรียนต้องทำแบบฝึกหัดนะคะเราก็ตอบบอกว่านะคะพื้นที่ของสี่เหลี่ยม A B C D นะคะขั้นแรกนะคะเท่ากับพื้นที่ของสามเหลี่ยม ABD นะคะ A B D คือรูปนี้นะคะ ต่อไปบวกกับพื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะคือ D C B นะคะสองรูปเอามาบวกกันนั่นเองนะคะก็จะได้พื้นที่ของสี่เหลี่ยมนะคะในการคิดคำนวณนะคะเรามาดูรูปแรกก่อนนะคะรูปแรกนะคะเราให้DB ตัวนี้นะคะเป็นฐาน เสร็จแล้วส่วนสูงลากจากจุด A ไปหา S ตั้งฉากอย่างนี้เขาเรียกว่าส่วนสูงนะคะดังนั้นนะคะเวลาเราคิดคำนวณในสูตรพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมก็คือเมื่อกี้นี้ที่เราเรียนมาแล้วก็คือเศษ1/2คูณความสูงคูณความยาวของฐานนะคะดังนั้นนะคะรูปสามเหลี่ยม ABDรูปนี้นะคะจึงเท่ากับเศษ1/2คูณความสูงคือ3นะคะแล้วก็คูณฐานก็คือ DB นั่นเองคือ6นะคะเสร็จแล้วเราก็คิดคำนวณเหมือนเดิมตัดทอนนะคะตัดทอนเราจะตัด2กับอะไรคะ2กับ6เราจะไม่ตัดกับ3นะคะตัด2กับ6เราเอาแม่อะไรตัดดีก็ต้องเอาแค่แม่2นะคะไม่เกินจากนี้นะคะตัดเลยค่ะ2 1อะไรคะ2 1 2นะคะ2 3 6นะคะ2 3 6นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเหลือ1คูณ3คูณ3 1คูณ3ได้3 3คูณ3ได้9นะคะแล้วก็1ข้างล่างไปหาร9ก็ได้9ดังนั้นนะสามเหลี่ยมรูปแรกนะคะมัน ABD นะคะจะมีเนื้อที่เท่ากับ9ตารางเซนติเมตรพอจะเข้าใจแล้วนะคะต่อไปอีกรูปหนึ่งนะคะคือสามเหลี่ยมอะไรคะ DBC นะคะ DBC คือรูปบนนี้นะคะเหมือนเดิมนะคะนักเรียนคือให้นะคะด้าน DB ตัวนี้เป็นความยาวของฐานคือยาว6เซนติเมตรนะคะแต่ส่วนสูงของมันนะคะมันไม่ใช่3อย่างรูปแรกแล้วนะคะมันจะเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน CT ลากลงมาตั้งฉากเท่ากับ2เซนติเมตรนะคะดังนั้นนะคะเราเข้าสู่การหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะก็เท่ากับเศษ1/2คูณความสูงคือ2นะคะคูณความยาวของฐานคือ6นะคะเสร็จแล้วก็การคิดคำนวณในการตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนั่นเองนะคะแต่ค่าของมันก็ยังคงเดิมนะครูจะใช้แม่2ตัดนะคะ2 1 2นะคะ2 1 2แล้วก็2 1 2 2ตัดกับ2ก็ได้นะคะ2 1 2นะคะเสร็จแล้วข้างบนเราก็จะเหลือ1คูณ1ได้1คูณ6ได้6นะคะข้างล่าง1 1หาร6ก็ได้6นะคะดังนั้นนะคะพื้นที่ของสามเหลี่ยม DBC รูปบนตัวนี้นะคะก็คือ6ตารางเซนติเมตรรูปร่างก็คือ9เซนติเมตรเมื่อรวมกันแล้วนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของสี่เหลี่ยม ABCD นั่นเองนะคะก็คือเอา9บวกกับอะไรคะกับ6เท่ากับ15ตารางเซนติเมตรนะคะแล้วก็ตอบ15ตารางเซนติเมตรนั่นเองนะคะ ครูหวัง
<laughs> I'm so tired.
ว่านักเรียนนะคะคงเข้าใจนะคะ การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งไม่ใช่สี่เหลี่ยมที่นักเรียนเคยเรียนมานะคะ เราก็สามารถหาได้โดยการแบ่งนะคะให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แบ่งให้เป็นรูปสามเหลี่ยม2รูป เสร็จแล้วเราก็หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมทั้ง2รูปนั้นมาทำไมกันคะนักเรียน เอามาบวกกันนะคะ พอได้แล้วนะคะก็คือพื้นที่ของสี่เหลี่ยมรูปนั้นนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดให้ครูนิดนึงนะคะ หน้า3หน้า52ถึงหน้า53นะคะ หวังว่านักเรียนคงตั้งใจทำนะคะ โชคดีนะคะ ห่างไกลโควิดนะคะ บ๊ายบาย สู้ๆไปด้วยกันนะคะ